โอเคครับโอ้ เปิดฉากสวยครับวันนี้ โอ้สายใหญ่เลย โอเคครับ จากที่ฝน
Oh, let me up with a bright smile on now.
พรำมา ฝนกระหน่ำ เมื่อกี้
Me in the dark, so won't get lost now.
เปียกหมดเลยนะครับ โอเคครับ
To the moonlight, I see you real right now.
มาเรื่อยๆครับ
You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังชมคลิปรอกแป๊ดฟิชชิ่งในวันนี้นะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เต้ช่องรอกแป๊ดฟิชชิ่งครับ วันนี้เราอยู่กันที่คลองเปรมนะครับ หมายตรงบ่อกังหันลม ก็หลังจากเมื่อคืนนะครับ ที่พายุ ได้กระหน่ำลงมาก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายๆนะครับ ลมก็ค่อนข้างแรงมากเลย ก็ไม่รู้ว่าช่วง เย็นๆมันฝนจะตกไล่เราอีกหรือเปล่าครับผม ก็มาลองติดตามดูครับ วันนี้จะมี ตัวให้ทุกท่านได้ชมกันหรือเปล่า ก็เหมือนเดิมครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องรอกแป๊ดฟิชชิ่งช่องนี้นะครับ โอเคเราไปติดตามกันเลยครับ มันครับนิลตัวแรกครับผม สายใหญ่เลยนะครับ โอเคครับโอ้เปิดฉากสวยครับวันนี้ โอ้สายใหญ่เลย ตามต่อครับ ตอนนี้เมฆฝนกำลังก่อตัว ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้ก็พายุฤดูร้อนเข้านะครับ โอเคครับ ลุยกันต่อครับถ้ามันยังไม่ตก ถ้าตกค่อยว่ากันครับ แล้วครับแต้มสองครับผม ปลาตะเพียนครับ ลุยต่อเลยครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับผม หลังจากที่ฝนพรำมา ฝนกระหน่ำเมื่อกี้ เปียกหมดเลยนะครับ โอเคครับ มาเรื่อยๆครับ อีกหนึ่งตัวแล้วครับ สายโอเคนะครับสายแดดเดียว ตอนนี้ยังตั้งกล้องไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันเละไปหมดเลยครับ เดี๋ยวสักพักค่อยตั้งกล้องนะครับ โอเคครับติดตามต่อครับ เอาละครับ เมื่อกี้นะครับ ฝน ฝนกระหน่ำมา อย่างแรงเลยนะครับ ฝนตกมาอย่างแรงเลยเก็บของแทบไม่ทันนะครับ มาแรงมากเลยครับทั้งลมทั้งฝน แต่มาแป๊บเดียวครับไม่ถึงห้านาที แต่แป๊บเดียวนี่ก็สร้างความ เลอะเทอะไปเยอะมากเลยครับ เดินลำบากมากเลยเนี่ยไม่รู้จะลื่นหรือเปล่า โอเคครับเมื่อกี้ก็ยังไม่ตั้งกล้องเลยก็ได้มาสองตัว โอเค เรามาติดตามดูต่อครับ อีกสักสองสามชั่วโมงครับผม โอเคครับ เดินลำบากมากเลยครับตะเพียนแดง โอเคครับ เรื่อยๆครับ มาอีกหนึ่งครับ เป็นปลาตะโกกนะครับ ปลาโกก โอเคครับกำลังเข้าแล้วครับ มาแล้วครับ หนึ่งแต้มสวยๆเลยครับ โอ้ช่วงบ่ายนี้เข้าดีครับ โอเคครับ ลุยต่อ
หลายตัวเข้าก็ไปแกงไปทอดได้นะ
เป็นแดดเดียว
อ้วนนะ
ไม่แดดเดียวนะ
เออ ตากแดดแดด มันก็ผอมอ่ะมันกินได้นะตัวกำลังได้
ครับ เข้าอีกหนึ่งตัวครับ เรื่อยๆครับ ไอ้สวยๆเลยนะครับ โอเคครับ เรื่อยๆครับ อีกหนึ่งตัวครับ ใสเดียวกันเลยนะครับ วันนี้ ฝนตกๆนี่โอเคเลยนะครับ เรื่อยๆครับ โอเคครับตามต่อครับ เดี๋ยวเรามาดูปลารวมกันนะครับ ปลาค่อนข้างลื่นนะครับ ไปเลยขึ้นข้างบนเลย นี่ นี่ ปลานิล สองสาม ปลานิลหกหางนะครับ โอเค งานโดยรวมโอเคครับวันนี้สายสวยๆเลยครับ ฝากไว้ครับบ่อกังหันลม โอเคครับ เอาละครับตอนนี้ก็ เกือบเกือบจะสี่โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็เหมือนปลาจะเงียบด้วยครับ เงียบมากเลยครับ ฝนก็จะมาแล้ว งั้นก็เราผมก็เก็บของกลับบ้านแล้วครับ โอเค สรุปก็ ปลาโดยรวมก็โอเคครับไซส์สวยเลยนะครับวันนี้ ได้ไซส์ทอดกรอบ โอเคครับขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ติดตามชมคลิป ของเราในวันนี้ เอาไว้ติดตามชมคลิปหน้าด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ